ไก่ต้มราดซอสสไตล์อาหารจีน เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่ ขั้นตอนแรกมาดูการเตรียมไก่พี่บ่าวก็ซื้อเป็นสะโพกไก่มาแบบนี้วิธีการก็ง่ายๆเลยกรีดลงไปข้างๆกระดูกแบบนี้ซ้ายแล้วก็ด้านขวา ส่วนที่หนา บั้งออกไปนิดหน่อย ได้แค่นี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาไปล้างด้วยเกลือให้สะอาด ต้มน้ำรอไว้ 1,200 ml อีกเตาหนึ่งก็จะผัดส่วนผสมใช้น้ำมันไปสักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันเริ่มร้อนก็เอาขิง หอมแดง2หัวใหญ่ ต้นหอม 3 ต้น ผักชี 3 ต้น ทีนี้ก็ผัดส่วนผสมนี้ให้หอมขึ้นมา ก็ผัดมาจนส่วนผสมมีความหอม แล้วออกสีเหลืองๆแบบนี้ ก็ไม่ว่าใช้ได้ ทีนี้ก็มาใส่ในหม้อน้ำที่เราต้มไว้ ใส่เกลือไป1ช้อนชา ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะ ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชา แต่งสีของน้ำซุป ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป1ช้อนโต๊ะพอดี ก็ต้มมาจนน้ำเริ่มเดือดแบบนี้ แล้วก็เอาไก่ จุ่มลงไป แบบนี้ ให้หนังเนี่ยมันเริ่มตึงๆขึ้นมาก่อน แล้วก็วางลงไป จุ่มไป ต้มมาแค่พอน้ำเริ่มเดือดนะ ก็ปรับลงมาเป็นไฟตุ๋นเลยพี่น้อง แล้วต้มไปด้วยไฟอ่อนสุดไม่ต้องให้น้ำเดือด 20 นาที ต้มไประยะหนึ่งก็มีฟองเราก็ตักออกไปเลย ระหว่างที่รอไก่สุกก็มาทำน้ำราดซีอิ๊วใส่น้ำตาลทรายไป1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวใส่ไป3ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป100 ml แล้วก็ขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟอ่อนๆขึ้นมา ก็คนให้ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดี ตอนนี้น้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วพี่บ่าวก็จะใส่เหล้าจีนไป2ช้อน ถ้าไม่มีหรือบ้านไหนมีเด็ก ไม่ต้องใส่ก็ได้ พอได้แบบนี้ปิดไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไป1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเราต้มไก่เสร็จก็จะเอาน้ำที่ต้มไก่เนี่ยมาใส่อีก100 ml น้ำซอสก็จะมีความหอมของน้ำซุปไก่ที่เราต้ม และทำให้รสชาติของน้ำซอสพอดี และตอนนี้ครบเวลา 20 นาทีก็ปิดไฟได้เลย ตอนนี้เนื้อไก่ก็สุกแล้ว แต่ต้องการให้มีความฉ่ำก็จะเอาฝามาปิดอบไว้แบบนี้ 10 นาที บ่าปิดฝาอบมาครบ 10 นาที ไก่ของเราจะสุกแล้วก็เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำเลย ต่อมาก็จะปรุงซอส ตักน้ำซุปใส่ลงไป 5 ช้อนโต๊ะพอ น้ำซอสที่จะเอามาราดก็จะมีความหอม ลองชิมดู ปรุงให้ได้รสชาติที่ชอบ เค็มหวาน หอมกลมกลมโอเคเลย มาดูความฉ่ำของไก่ ดู ด้านมา เอากระดูกออกไป เนื้อสุกดีไม่มีแดง นี่ก็สับชิ้นตามชอบ อียอพี่น้องดู ทุบเข้าไป ดู น้ำซอสมาราดลงไป ดู เพิ่มความชุ่มฉ่ำเข้าไปอีกเพิ่มความน่ากิน น้ำจิ้มจัดไปตามชอบ ดู ความฉ่ำของเนื้อ จัดไปกับน้ำจิ้ม เปรี้ยวเผ็ด เนื้อไก่มีความหอมนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติอร่อยและสูตรนี้พี่น้องสามารถทำกินแบบข้าวมันไก่ได้เอาละแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง